สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับสวนบ้านนะบอนสีค่ะสวนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิป EP ที่ เจ็ดสิบสอง นะคะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันพฤหัสที่ สิบสาม เมษายนนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะแบ่งปันบอนสีกระถาง ห้า นิ้วราคาเบาๆนะคะมีทั้งไม้ด่างไม้ป้ายและไม้มีชื่อนะคะพร้อมด้วยไม้ฟอร์มก่อหลากหลายชนิดเลยนะคะอยากจะให้ลูกค้าใจเย็นๆนะคะค่อยๆรับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมค่ะสำหรับค่าจัดส่งนะคะลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาททุกบ้านค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาททุกบ้านนะคะและลูกค้าท่านใดนะคะที่สั่งซื้อนะคะไม้กระถางห้านิ้วนะสองกระถางขึ้นไปนะคะแม่ค้าจะมีไม้กระถางสี่นิ้วมาแถมให้ด้วยนะคะเป็นหนึ่งรายการเนาะค่ะและช่วงวันหยุดนะคะคลิปนี้นะจะเป็นตั้งแต่คลิปเอ่อ EP เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นี้นะคะแม่ค้าจะรับฝากต้นไม้ไว้นะคะก็จะทำการจัดส่งในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะรอไปรษณีย์เปิดทำการนะคะเราถึงจะจัดส่งให้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะในการรับฝากหลายวันนะคะแม่ค้าขอความร่วมมือจากลูกค้านะคะขอคนที่รับจริงนะคะไม่เทต้นไม้ของแม่ค้านะคะเพราะว่าถ้าลูกค้ารับไปแล้วนะคะแล้วมาเททีหลังนะคะจะบอกเลยนะว่าเป็นการตัดโอกาสนะคะเสียโอกาสของลูกค้าหลายๆท่านที่มีความสนใจอยากจะได้บอนสีแต่ละชนิดนั้นๆที่ลูกค้ารับไว้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะแม่ค้าขอความร่วมมือขอความเห็นใจนะคะขอรับจริงนะคะ ค่ะพูดคุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเข้ารายการขายในวันนี้กันเลยจ้า กระถางห้านิ้วนะคะเดี๋ยวจะแนะนำทีละรายการอีกเช่นเดิมนะคะต้นนี้นะคะเป็นเดือนมกราคมนะคะความสูงนะเดี๋ยวจะวัดให้ดูเลยนะคะความสูงนะจะอยู่ประมาณยี่สิบแปดเซนนะคะความสูงสูงนะน้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะยิ่งสวยเลยนะถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ ค่ะสำหรับเดือนมกราคมนะคะกระถางนี้นะแม่ค้าให้ไปที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะฟอร์มสวยๆใบกลมๆแบบนี้นะน้องเป็นไม้ใบหนานะใบหนาก้านใหญ่นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็มาที่ต้นนี้บ้างนะคะไม้เหลืองนะมีชื่อว่าวันจันทร์นะคะอยู่ในตับวันนะคะอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะความสูงจะอยู่ประมาณสิบสองเซนนะคะแม่ค้าขออยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะ วันจันทร์ค่ะแล้วมาต่อกันที่ต้นนี้บ้างนะคะ จะเป็นไม้ลักษณะเนาะพื้นเหลืองนะคะ อ่าพื้นเหลืองนะ แล้วก็ข้างในนะคะ จะมีการกัดเม็ดแดงนะคะ การกัดสีแดงนะคะ กระดูกแดงนะคะ สวยนะต้นนี้นะคะ มีชื่อว่า เหลืองมณีอัมพวานะคะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ อ่ะกระถางนี้นะแม่ค้าขอที่สองร้อยบาทค่ะมณีอัมพวานะคะ เหลืองวันจันทร์นะคะ ขอที่สองร้อยบาทนะคะ ส่วนเดือนมกราคมนะคะ แม่ค้าขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ อยู่ที่บอนกาบนะคะ แต่สองกระถางนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะ ซึ่งมีนะคะอย่างละต้นนะคะ วันนี้นะน้องอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ ต้นโตสวยแข็งแรงนะคะ กาบต้นนี้นะจะออกพื้นแดงนะคะ พื้นแดงแล้วก็จะมีเม็ดขาวนะ ความสูงนะคะอยู่ประมาณสิบหกเซนนะคะกระถางนี้แม่ค้าให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ส่วนกระถางนี้นะจะออกลักษณะปลายใบแหลมนะออกกึ่งใบเขาเรียกใบไผ่นะคะกาบใบไผ่แล้วกันเนาะอ่ะลูกไม้กระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่สามร้อยบาทนะคะ น้องเป็นบอนกาบที่ทรงใบแปลกสวยนะคะ ท่านใดเนาะที่ชอบสะสมบอนกาบนะคะ ต้นนี้คือสวยนะ แล้วก็เดี๋ยวรออีกหน่อยนึงนะคะเขาจะกัดสีแดงขึ้นมานะ ดูลักษณะการไล่สีนะ ต้นนี้คือหนูว่าอนาคตดีเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกไม้นะคะ ทั้งสองรายการนี้นะคะอ่ะกระถางแรกนะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระถางที่สองนะคะกาบทรงใบไผ่นะ แม่ค้าขอที่สามร้อยบาทค่ะ ค่ะสำหรับบอนกาบชุดนี้นะคะ อยู่ในกระถางไซส์ห้านิ้วนะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ลูกค้าทีละกระถางแล้วกันนะคะ กระถางนี้นะคะจะเป็นวิรัญญานะคะ น้องเป็นบอนกาบนะ ซึ่งจะเป็นทรงต้นที่ไม่สูงมากนะคะ แต่ว่ากาบดกนะคะ โทนสีสวยมากๆนะสำหรับวิรัญญานะคะ กระถางนี้นะแม่ค้าให้ไปที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ จะเป็นเทพสายรุ้งนะ เทพสายรุ้งสวยมากๆค่ะ ต้นนี้โทนสีมาครบเลยนะคะ แล้วก็แม่ค้ามีต้นแถมให้ด้วยนะ ต้นนี้คือไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นอะไรนะ แม่ค้าแถมไปให้นะจ๊ะอ่ะเทพสายรุ้งกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มาต่อกันที่กระถางนี้บ้างนะคะ เทพคีรีนะคะ น้องเป็นบอนป้ายนะต้นนี้คือเป็นกาบทรงต้นสวยนะคะ กาบใหญ่กาบแข็งแรงนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเทพคีรีนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ แม่ค้าให้ไปที่ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะ วิรัญญา สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เทพสายรุ้งนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ เทพคีรีนะคะ แม่ค้าให้ไปที่ สองร้ ร้อยห้าสิบ บาทจ้า มาต่อกันที่ไม้ทั้งห้ากระถางนี้นะคะ ขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ไซส์อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ความสูงสิบเซนนะคะ กระถางนี้นะคะ เป็นองค์หญิงทอฝันป้ายนะคะ แม่ค้าขอที่สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่กระถางที่สองนะคะ จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะ ความสูงนะคะจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ กระถางนี้นะ แม่ค้าขอที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เศรษฐีพันล้านด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้ดีมากๆค่ะ มาต่อกันที่ไม้ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ ลายใบสวยมากๆค่ะ ความสูงโดยประมาณเนาะ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ กระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณ สิบสอง เซนนะคะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ ลูกค้านะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ จะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะ ความสูงประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ น้องเป็นพวงใบที่ดกมากๆเลยนะ อัปสรสวรรค์ต้นนี้คือสวยมากค่ะ ป้ายสวยทุกใบเลยนะอ่ะ แม่ค้าขอที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ จดรายละเอียดลงกระดาษไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์อีกหนึ่งชุดนะคะ ขอเริ่มที่ต้นนี้นะคะ เจ้าปอแก้วนะคะ ความด่างเริ่มสวยแล้วนะคะะความสูงน้องนะคะจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง ห้า นิ้วนะคะ เจ้าปอแก้วกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขออยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลายนี้นะอ่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ เป็นลักษณะทรงใบหอกเนาะชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยนะอยู่ในไซส์กระถาง ห้า นิ้วนะคะอ่ะฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ สองร้อยห้าสิบ บาทจ้า มากันที่ต้นนี้บ้างนะคะอาสงไขยนะคะ ป้ายสวยเลยนะคะ ป้ายพื้นชมพูนะคะ พื้นชมพูป้ายเขียวเนาะ ไม้ต้นนี้นะคะ จะชอบลักษณะชอบแดดนะคะ สามารถเลี้ยงแดดทั้งวันได้นะ โทนสีเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่หลบแดดนะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ พอดีว่าแม่ค้าเพิ่งย้ายตู้น้องมานะคะ ให้รับแสงทั้งวันนะคะ ก็กัดสีมาสวยเลยนะคะอสงไขยกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะกำลังไล่สีสวยนะอ่ะต้นนี้นะคะ นางมณีวาสนานะคะ มีความติดป้ายทุกใบนะคะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูป้ายเนาะอ่ะต้นนี้นะคะก็สามารถตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เช่นกันนะคะ น้องมีห้าใบนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง ห้า นิ้วนะ ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่ไม้ป้ายอมตะต้นนี้บ้างนะคะ นพเก้านะคะ ป้ายสวยทุกใบเลยนะคะ อาจจะให้ดูเนาะ คือป้ายสวยนะคะ เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์ได้ดีเลยนะ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้นะจะเป็นฟอร์มกอนะคะ มีถึงสองต้นด้วยกันนะคะ สองต้นนะคะ ลูกค้านะ ท่านใดที่ชอบไม้ป้ายและชอบทำฟอร์มกอนะคะ นพเก้านะคะ แม่ค้าคัดสวยๆมาให้หนึ่งกระถางนะ แม่ค้าขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นพเก้านะน้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะกำลังกัดสีสวยเลยนะ ให้ดูลายใบเนาะ ท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ หรือชอบฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้น่าเล่นจริงๆนะคะ แม่ค้าให้ไปในราคาเบาๆนะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ซึ่งฟอร์มกอนะคะสามกระถางนี้นะคะ จะเป็นฟอร์มกอเนาะ แม่ค้าจัดไว้นะคะ อย่างละสองหรือสามต้นนะคะ แม่ค้าจัดเป็นพุ่มเป็นกอไว้ให้นะ เริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะ ศิลาเพชรนะคะ ฟอร์มกอกำลังสวยเลยนะคะ กอกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นสีสหัสนะ น้องเป็นฟอร์มกอสวยนะคะ กอสวยแล้วนะคะ กอแน่นๆล้นกระถางห้านิ้วแล้วนะคะ สีสหัสนะคะ แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่ค่ะ กระถางนี้เดี๋ยวขอดูยอดก่อน กระถางนี้ลูกค้าจะได้ไปถึงสามต้นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีความด่างสวยด้วยนะต้นนี้นะคะ ลูกค้านะอ่าน้องความสูงประมาณสิบห้าเซนนะคะ ศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขออยู่ที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สีสหัสนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เพชรมณฑลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มก่อที่แม่ค้าจัดทำไว้ให้เพื่อลูกค้านะคะ น้องแข็งแรงพร้อมย้ายบ้าน แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกกระถางค่ะ กันที่ไม้ฟอร์มกอพันดาวนะคะ ฟอร์มกอสวยๆใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะวัดให้ดูนะคะ ลูกค้าจะได้ประมาณได้เนาะ ความสูงนะคะจะอยู่ประมาณสิบสามเซนนะคะ ความกว้างเนาะของทรงใบนะคะ อยู่ประมาณยี่สิบสองเซนนะคะ ลองจับไม้บรรทัดเทียบดูเนาะ ฟอร์มกอกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ คัดไซส์เท่ากันมาให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้นะ เป็นฟอร์มกอนะคะ แตกพุ่มได้สวยเลยนะคะ ลูกค้าที่รับไปนะคะ ให้พักฟื้นสักสองหรือสามวันนะคะะถ้าดินยุบนะคะ เพราะว่าเกิดจากการนะคะ แม่ค้าใช้กระดาษปิดหน้าดินเนาะ ลูกค้าก็สามารถเติมดินเข้าไปเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากนั้นนะ ตั้งโชว์สวยๆประดับหน้าบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าจัดเป็นฟอร์มกอไว้ให้แล้วนะคะ คือสวยน่าเล่นน่าสะสม เพราะน้องเลี้ยงนอกตู้ได้สวยและแข็งแรงมากๆค่ะ ต่อกันที่ไม้ชุดนี้นะคะ เป็นไม้ฟอร์มกออีกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่านะคะความแปลกของชุดนี้นะ แม่ค้าจัดเป็นฟอร์มกอนะคะ จะใส่ไม้เข้าไปสอง ชนิดด้วยกันนะคะ แต่ละกระถางเนาะจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยๆรับชมนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งรายละเอียดไว้นะว่า แต่ละกระถางราคาเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมกระดาษเตรียมปากกามาจดรายละเอียดที่ลูกค้าชอบกันไว้นะคะ ทักมานะคะ สั่งซื้อจะได้สรุปยอดกันได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะเริ่มที่กระถางนี้กันก่อนเนาะศิลาหุ้มทองนะคะ มีความติดด่างนะศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะ มาคู่กับสองฝั่งโขงนะคะ ไม้สามเมตรนะสองฝั่งโขงต้นนี้คือสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งสองต้นเลยนะคะฟอร์มก็กระถางนี้นะ โอ้โหแม่ค้าไม่ดูอ่ะกระถางนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับไม้ไปทั้งหมดสามต้นเลยนะคะอ่ะฟอร์มก็กระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะศิลาหุ้มทองกับสองฝั่งโขงขอที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ และกระถางนี้นะคะจะเป็นพันดาวกับศิลาเพชรนะคะ ซึ่งศิลาเพชรนะเป็นไม้ที่แปลกนะ สามารถผ่าแผลงได้ถึงสองตัวด้วยกันนะที่เห็นเห็นนะคะจะมีเหนือดวงแล้วก็จะมีณหาดใหญ่หรือยังไงเนี่ยค่ะณหาดใหญ่นะก็ผ่าแผลงนะมาจากศิลาเพชรนะคะ เป็นไม้ที่สวยแล้วก็น่าเล่นนะคะ แจ้งไว้นะสำหรับสายผ่าเนาะลองลองกันดูนะ ซึ่งเขาจะออกโทนแบบนี้นะคะศิลาเพชรกระถางนี้นะ จะออกพื้นเขียวพื้นแดงนะคะมิแน่นะ ลูกค้าอาจจะได้ผ่าแผลงขึ้นมาสวยๆสักต้นก็ได้นะคะอ่ะไม่คุยเยอะนะคะ พันดาวกับศิลาเพชรกระถางนี้นะคะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะ แม่ค้าขอที่ สองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้นะแม่ค้าขอที่สองร้อยบาทนะคะ น้องแข็งแรงแล้วนะคะ ลูกค้านะ แม่ค้าอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพราะว่ารากน้องเริ่มเดินถึงก้นกระถางแล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ทั้งสองต้นนี้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อที่กระถางนี้บ้างนะคะ จะเป็นพันดาวกับมณีอัมพวานะคะ ไม้สวยเนาะเหลืองตัดกับขาวนะคะ สวยนะท่านใดที่ชอบจัดแบบว่าจัดแจกันชอบไม้สวยๆจัดตกแต่งบ้านนะคะ แม่ค้าจัดเป็นพุ่มเป็นกอสวยๆมาให้ลูกค้าได้หยิบได้เลือกได้สะสมกันนะคะ พันดาวเหลืองมณีอัมพวาค่ะ แม่ค้าขอที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทค่ะ มาต่อกันที่กระถางนี้บ้างนะคะ อ่ะต้นนี้นะจะเป็นพันดาวนะคะกับเจ้าหญิงนะคะ ขาวตัดแดงนะคะ ต้นนี้คือเจ้าหญิงนะจะออกลักษณะทรงใบยาวนะคะ เมื่อไม้เขาเริ่มกัดสีนะ ขอบเขียวเขานะคะจะจะจะเด่นมากเลยนะ เรื่องด้วยด้วยเรื่องทรงใบนะคะเขาจะเป็นใบหนานะ แล้วก็ก้านใหญ่นะคะ อีกเช่นเดียวกันกับพันดาวนะคะ ลูกค้านะ ซ้ายนะคะที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะ ต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งคู่นะคะ แม่ค้าขอที่สองร้อยบาทนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ เจ็ดสิบสอง นี้นะคะ เป็นไม้กระถาง ห้า นิ้วนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ มีทั้งไม้เดี่ยวตั้งแม่พันธุ์นะคะ ไม้ฟอร์มกอสวยๆ และไม้นะคะ ฟอร์มกอหลากหลายสายสีสันนะคะ ที่แม่ค้าได้จัดทำฟอร์มกอให้กับลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไม้สวยๆในรายการนี้นะคะน่าเก็บน่าสะสมทุกกระถางเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมีรอบจัดส่งนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ แม่ค้าจะดูแลต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งซื้อไว้ให้เป็นอย่างดีนะคะ อุ่นใจได้ค่ะ เดี๋ยวเราเราดูแลไว้ให้นะคะ เนื่องในวันปีใหม่ไทย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้กัลยาณมิตรและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ